เนี่ย
ฝนยังไม่ตก จริงๆเลยนี่
ไม่แต่บ้านนี้เขาไม่ดีบ้านนี้เขาไม่มีท่อลง
อ๋อบ้านนี้มีท่อลง
ไม่มีท่อลงเนี่ยเดี๋ยวต้องไป อ่าวันนี้ มีเวลาแวบ เดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่ก่อนเดี๋ยวมาใจเย็นๆวันนี้แวบมันดูอ่อนนุช หกสี่ใช่ไหมเนี่ย หกหกเออ เสร็จแล้วทีนึง โอ้โหนานมากเลยเนี่ย แต่มันก็ยังทิ้งท่ออะไรไว้เนี่ยเออ เลอะเทอะจริงๆสวัสดีจ้า แต่ก็ยังไม่ดีนะน้ำ ไม่ได้เจาะรูให้เขาเนาะ อ้าวขอเขตมาเจาะรูให้หน่อยเว้ยเดี๋ยว คือทำถนนมาแต่ไม่ได้เจาะรูให้บ้านเขา น้ำก็เลยท่วม มันต้องเจาะรูให้น้ำเขาลงได้ไงเพราะเราทำถนนสูงกว่าบ้านเขา แย่เลยโรงเรียนด้วยเนี่ย น่ะเดี๋ยวรีบสั่งเขามาทำให้เนาะบอกเขาทำให้ โทษทีนะ แล้วก็มอไซค์วิ่งเร็วเกิน
ทำลูกระนาดก็ดี
ไปไหนกันเนี่ยเออ เด็กน้อย เออไปไหนนะ ไลฟ์สดอยู่นะไม่เป็นไรนะ
เอาละคะ
บ้านอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในซอยเนี่ย
เรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อย
อย่าขี่เร็วนะเขาบอกว่าทำถนนดีแล้วขี่เร็ว
อ๋อค่ะ
โอ้น่ารักนะคนเนี้ย
ถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
นาดีจ้าถ่ายด้วยกันมา
แล้ว
น่ารักดีเอาเซลฟี่เลยมามา ไปไหนเนี่ยเด็กน้อย
ซื้อทรายให้แมวค่ะ
อ๋อซื้อสายแมว แมวกี่ตัวเนี่ย
หนึ่งสองสาม
ใครเลี้ยงเนี่ยฮะลูกเลี้ยงหรือแม่เลี้ยง ฮะ
อ่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะเขาอ่ะไปตั้งกล้องไว้สินะตั้งกล้องไว้ทำไม
อ้าวเฮ้ยเอายังไม่ เอาเอาใหม่เอาใหม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาตั้งได้ตั้งได้เอา
อ่ะขอขอหน่อยนะคะหนึ่งสองสามเด็กตั้งกล้องไว้อ่ะ
ได้ ได้ได้คอยได้ หัวเราะ มีกี่คนเนี่ยมีคนเดียวเหรอ
ขอบคุณนะคะ
น่ารักดีนะสวัสดีลูก
ขอบคุณนะคะ
พาไปเลี้ยงแมวไป ไปเลี้ยงแมวก็เป็นภาระเหมือนกันเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> ถนนนี้มันนานมากแล้วน้ำไม่ท่วมใช่ไหม ฝนตกไหมยัง เออเดี๋ยวนั่งมอไซค์ไปดูอ้าวสวัสดีป้าก่อนสวัสดี ติดกันอยู่ยังไม่ได้มากินก๋วยเตี๋ยวไก่เลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนช่วงนี้มันโหภารกิจมันวุ่นมากเลยวันนี้
นะก็ไล่ไปเสร็จตอนนี้ภารกิจยุ่งมากรอไปก่อน
มานี่ลงมาแล้ว
อืมน้อยใจเนี่ย
ผู้ว่าอะไรแล้ว
ป้าน้อยใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ว่า
<laughs> พูดแบบ
กำลังไลฟ์สด
งอนเลย โอ้ย เรียบร้อยดีไหมเขาไอ้ไอ้ที่กวดเขา
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับน้ำลงน้ำลงดีใช่ไหม
น้ำไหลลงดี
แต่ก่อนไอ้กวดมันมันมันไป
ใช่
ลุยให้ทุกบ้านเลยมั้ยหรือว่า
ไม่ทราบเหมือนกันเพราะหินมันอยู่ข้างล่างเยอะ
อ๋อแต่ออกมาแล้วนะ
ออกมาแล้วก็ขนให้แล้ว
โอเคที่ทำเรียบร้อยประตูดี
เรียบร้อย
อ่ะสวยแล้วถนนเข็นไปขายได้ดอกไม้ง่ายแล้ว
สวยแล้ว เห็นขายง่ายแต่ลูกค้าหาย
โอเค ทำไมอ่ะ
เพราะว่าถ้าไม่บอกว่าดอกไม้ถนนดีแล้วมาขาย
อ๋อมาได้นะถนนเรียบดีแล้วเอ่อ
มาซื้อได้เหมือนเดิม มาซื้อได้เหมือนเดิมแล้ว
อ่อนนุชหกสิบหก
จ้า
มาได้แล้ว ก็มาซื้อเฉพาะวันพระ
ค่ะโกนกับพระ
วันโกนกับวันพระ มาก็มาอุดหนุนยายกันหน่อยมันแค่แยกสิบใช่ไหม
ค่ะ
ขายอยู่ที่ไหนแยกเท่าไหร่
ก็ตอนเช้าก็อยู่ตรงแถวนี้เดี๋ยวพอ บ่ายจะไปซอยสิบ
โอ้แว่นตาสวยจังเลยมาจากไหนเนี่ย
เอาไหมยังมี
เป็นต้อเหรอไม่อะไรเอาสวัสดีครับ
ไม่ไม่ได้เป็นก็
คนนี้พี่คนโตใช่ไหม
จะไป
สวัสดีจ้า
ไปผ่าตา
แล้วหาหายดียัง
แล้วหมอก็ให้ใส่แบบนี้
หายใส่ตลอดเลยเหรอ
ก็เดือนหนึ่ง
ผ่านนานยังครับ
ก็ผ่าเมื่อยี่สิบสี่มีนานี่เอง
โอเค <laughs> งอนนี่งอน <laughs> นั่งไม่พูดจะจ่าทำหน้าบึ้งตึง
นอนเพิ่งตื่น
อ้าวเพิ่งตื่นนะสบายเลยเออ
ไปปลูก
เดี๋ยวนัดกันใหม่เดี๋ยวขอให้เคลียร์งานที่เจอจักก่อนนะมันวุ่นนิดหน่อย
จ้ะจ้ะไม่เป็นไร ก็
แต่วันนี้ไล่ตรวจงานแถวนี้ก่อนก็เลยแวะมา
ขอบคุณ ขอบคุณท่านที่
อุ้ยไม่ต้องขอบคุณหรอกผมเป็นหน้าที่ผมอยู่แล้ว
เร่งทหารเร่งเร่งถนนให้เสร็จเรียบร้อย
โอ้
เรียบร้อยดี
ไปละขอบคุณมากเดี๋ยวแวะมาเดี๋ยวขอให้เคลียร์งานที่จตุจักรก่อนนะ อีกคนไปไหนอะ ดูงานแถวนี้แหละ เดี๋ยวนั่งมอเตอร์ไซค์ไปดูก่อน
ถ้าไปดูงาน เดี๋ยวจะนั่งมอเตอร์ไซค์ไปดูนะแบบ
เออเขาบอกแว่นตาสวยมีคนชมว่าแว่นตาจับ
อืม
นะยิ้มหวานด้วย ขอบคุณนะฮะป้า
มีมี
เข็นรถง่ายนะเนี่ยเอออะไรนะ
ไปกันไหม เดี๋ยวให้ท่านผู้ว่า
ไม่เอาไม่เป็นไร
พี่บอกว่า
ถ้าผมใส่คนแซวตายอ่านี่ไงสามไม้เท้าหนึ่ง
เขาเดินเก็บผ้าลงมาก่อนดิ
สอง สาม คนไหนคนโตนะ คนไหนคนโตคนนี้
นี่แหละ
เขาไม่ขับรถออก
คนนี้คนนี้สองเดี๋ยวผมนั่งมอเตอร์ไซค์ไปตรวจงานก่อนเดี๋ยวกลับมา
ไปตรวจงาน
เออไปดูกันไหม เอ้ยมันวิ่งเร็วไหมเนี่ยมอเตอร์ไซค์
บางคนก็วิ่งเร็วบางคนก็ไม่เร็ว
เร็วไปหน่อยเนอะอืม ไหนต้องใส่ลูกกันนาด
แล้วแต่ แล้วรถมาจอดนี่อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
เนี่ยมาจอดนี่สิบอกแล้วฮะ
ไม่เป็นไรขี้เกียจขยับเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปไปดูก่อน อ่ะไปวิ่งวนไปไปไปกลับหน่อย
ครับ
ไปตรวจก่อนว่า
ตังไหนมาแล้วไป
เฮ้ยจอดตรงนี้แป๊บนึงนะ
ครับ
ไปอ่ะ พี่บินอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ครับ
ปากซอยเนี่ยนะ
ครับ
เออถนนก็สวยดีนะทำเสร็จแล้ว
สวยแล้วคือว่าก็จะ ขอก่อนว่า
ว่าลูกระนาด
ครับผม
มันเร็วไปเนาะ
แต่ว่าลูกระนาดนี่ไม่ต้องเยอะหรอกครับ
อ้าว
สักตรงนี้อันหนึ่งขาไปเนี่ยแล้วก็ขามา
ตอนลง อ๋อ
แล้วก็ตรงนู้น
ครับ
คือว่าก็ ลาดหน่อย
เอ้ยระวัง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  เอ้ยผู้เหมาไม่มาแล้วเหรอเนี่ย
ก็มีเข้ามาเห็นมาเอาไม้ไปนี่ครับ
อ๋อ
มาขน
โอ้ยังทิ้งท่อไว้เลยนี่
ครับท่อนี่มันต้องใช้รถหนัก
เออมันใหญ่แต่ดีทำก็สวยดีนะ
ยกอ่ะ ครับ
โอ้นานมากเลยคนก็ด่าบานเลยซอยนี้
อย่างว่า
ด่าจนเราเบื่อเลย
ต้องโทนผมบางทีผมเคยพูดให้ซะอีก
ไม่เป็นไรหรอก
ผมมีตอนเดือนกันยาติดปิดเดือนกันยาผมก็ถามว่า ถามที่หน่วยงานนะ
เฮ้ยรถหลังตามมาวิ่งเร็วหน่อยก็ได้
แล้วเปิดเมื่อไหร่อ่ะ
แต่ยังดีไว้ยังทันฝนนี้ไว้
อ่ายังถามเขาก็ไม่ได้บอกเพราะว่ายังไม่รู้ผมก็บอกว่าเอาพศหน้า
พอต่อหน้า
อ่าพศนี้ไง
พอพอตอนนี้
อ่าพศนี้เสร็จปุ๊บพอมา
เออเรียบร้อยดีนะเนี่ย
บอก บอกปิดบอกเปิดปุ๊บไอ้ข้อกันยาไอ้มีนา
ไอ้อย่างเงี้ยมันไม่ทำท่อเขาเนี่ย ตรงเซเว่นเนี้ยมีไม่มีท่อหล่น อย่างเงี้ย
เขา
ใช่ไหม
มาเอา
น้ำมันเลยเจิ่งเดี๋ยวต้องบอกเขาหน่อยเว้ย เออไม่ทำให้เขาเว้ย เพราะมันสูงกว่าบ้านเขาไง
อ่าก็ เพราะว่าถนนนี้มันทำนานมากครับ
ปกติท่วมไหมตอนนี้
โอ้โหมีแต่คนมาอยู่ สองหกครับ
หนักเหรอ
ปีสองหกท่วมหนักพอปลายปีมาถามพ่อคุณจำลองศรีเมืองเขาเป็นผู้ว่า
อ๋อ
แล้วเขาเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์จุลินทร์นาคเหลือตรงโค้ง
แถวนี้เหรออ๋อก็เลยจัดการให้ดีเลย
อ่า ยกสูงเลยสูงกว่าน้ำสูงที่สุดอ่อนนุชอ่ะ
อ่ะไปไป เราตรงมาเลยตรงมาเลยไป สวัสดีนะ สวัสดี มีบ้านไหนเขาจะด่าคนเนี้ยว่าไม่มีท่อให้เขาเนี่ย เพราะถนนมันสูงกว่าบ้านนะ
ครับ ผมมีเรื่องรบกวนจะถามหน่อย
อ้าวถาม
ไอ้ถังขยะ
เฮ้ยระวังมอเตอร์ไซค์หลัง
ไอ้ถังขยะเนี่ย นะครับ เพราะว่าถ้าผม
ว่าไง
ถ้าผมจะย้ายมาอยู่ตรงข้ามเนี่ย แต่ว่าเกยก็ต้องเกยกันละ เพราะประธานชุมชนเขา
บอกบอก บอกก่อนดิคุยเขาดีหน่อยเออ
ประธานชุมชนเขา
ไม่อยากให้ย้าย
ไม่ยอม
อ้าว
โอ้โหไม่ยอมอ่ะผมก็บอกว่า ขอโทษนะมันไม่เคยมีไม่เคยตั้งแล้วคุณมาตั้ง
อ๋อเพิ่งมาตั้งเหรอ
มันเหม็น
ชุมชนอะไรอ่ะโมราวันเหรอ
นี่ตรงเนี้ยข้ามสะพานไปมันคือซ้ายมือมันเหม็นไล่ตรงข้ามเนี่ยโอ้ตั้งเลยเป็นร้อย
อ๋อ อ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวดูทีเดี๋ยวดูฮะ
อ่า
แล้วบ้านอยู่ไหนเนี่ย
บ้านอยู่เนี่ย
สวัสดีนะเรียบร้อยดีนะ
เนี่ยเนี่ยถังเนี้ย
ผมบ้านอยู่นี่เลย
บ้านอยู่นี่เลย
อ๋อแล้วทะเลาะกับประธานชุมชนเหรอไหนยังไม่มีขยะถังขยะ
ไอ้ฝั่งนี้อ่ะ
อ๋อไหนอะถังขยะอยู่ไหน
ฝั่งนี้ เนี่ย เนี่ยถังเนี้ย ผมชื่อประสิทธิ์
ประติดนะ
อ่า
อยู่วินนี่เหรอ
ครับ
อ่าเดี๋ยวจะเอ้ยวันนี้คนสวยมาด้วยเว้ย คนสวยมาเว้ยวันนี้ เดี๋ยวได้จ่ายตังค์ก่อน เรียบร้อยแล้วนะ เฮ้ยไม่ได้ตังค์เว้ย เดี๋ยวได้แป๊บนึง
ครับ
มีแต่มีแต่แบงค์ใหญ่ เอาเอาเหรียญมาแล้วกันนะ
ครับ
เฮ้ย เฮ้ยสวยๆมาถือหน่อย พอดีเดี๋ยวหยิบตังค์ให้พี่ก่อน
โอเคค่ะ
โอ้ยสวยก็ชอบเลยนะ
อืมไม่ได้เลยคนนี้
คือ สวยที่สุดแล้ววินเนี้ย
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
เขามีอยู่คนเดียว ใช่ป่ะ
<laughs>
ไม่มีตังค์เลยแบงค์พันเลย
ไม่เป็นไรไม่ต้องครับ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไปเจ็ดเดี๋ยวไปไปไปจ่ายของก่อน
ครับ
ไปซื้อของเซเว่นก่อน
ผมไม่ต้องผมรอนะครับ
เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเนี่ยเราเนี่ย เดี๋ยวขอคุยเรียบร้อยดีไหมพี่วิน
เรียบร้อยค่ะพี่
ถนนเรียบร้อย
ค่ะ
มีปัญหาอะไรไหม
ไม่มีค่ะ
โอเค
แต่ยังไม่เห็นพักตีเส้นเลย
เออเดี๋ยวต้องตีเส้นกับติดลูกกันหน้าหน่อยนึง
ใช่ค่ะ
บ้านอยู่ไหนเนี่ย โอเคเรียบร้อยแล้วพี่วิน แล้วจะไม่เจอกันแล้วเพราะว่าเสร็จแล้วถนน
ครับผม
ไม่ต้องมาดูแล้ว
ขอบคุณมากเลยครับ
อ๋อขอบคุณนะเรียบร้อย เฮ้ยจอดดีๆดิรถข้างหลังก็ไปไม่ได้ เกี่ยวเปล่าวะ เฮ้ยจอดดีๆพี่วิน เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวใช่ไหม เดี๋ยวก็หาว่ารถติดเพราะเราเกะกะ ไปไปดีรถติดขอบคุณมากไป
ครับ
อ้าวมาเลยรถวุ่นเลย ถังขยะใช่ไหม
ขอจะขอถามว่าถ้าเผื่อว่า
ขอย้าย
ขอย้ายไปตรงข้ามเลยครับ
คือถังขยะมันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากได้เนาะ
ใช่
มันจะตีกันตายเพราะถังขยะแหละ
เจอกันอีกแล้วอาจารย์
วันนี้กินอะไรสุดสวย ส้มตำเปล่า
กินแล้วค่ะเพิ่งจะกินมาเมื่อกี้ค่ะ
กินแล้ว เออเดี๋ยวไปซื้ออะไรก่อนเว้ยจะได้มีเศษตังค์มาจ่ายพี่ก่อนโอเคเรียบร้อยนะหมดเวรหมดกรรมพอดี
หมดเวรหมดกรรมใช่ค่ะ
เส้นนี้โอ้โหอมตะมหานิรันดร์การ แต่เหลือหน่อยนึงว่ายังมีตัวที่ไม่มีท่อชาวบ้านเขา อ่ะ
โอ้ย
โอเคประมาณนี้แหละอยู่ปากซอยท้ายซอยเดี๋ยวกลับเข้าไปดูโอเคแล้วแค่นี้แหละมาไล่คุณป้าแกก็ดูมีความสุขดีนะแต่เหมือนแกจะงอนเพราะเราหายไปนานยังไม่มากินก๋วยเตี๋ยวไก่อย่างเงี้ย
นอน
เดี๋ยวไว้ให้เสร็จงานที่จะรู้จักก่อนแล้วค่อยมา ไป
แล้วรถไปจอดไปไหนครับ
โอเค อยู่ข้างในบ้านป้าเขาไง เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคไปแล้วแล้วเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวจะไปดูถนนสัมภวุฒิต่อ โอเคนะครับสวัสดีครับ